ครับรถแฮชแบ็ก5ประตูที่ราคาไม่ข้าม
Side.
300,000 บาท นะครับ
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตีนะครับที่ CARACTION BANGBON เช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถดีๆมานำเสนอนะครับรถแฮชแบ็ก5ประตูที่ราคาไม่ข้าม 300,000 บาทนะครับ ได้แก่ MG 2018 นะครับ ตัว Top X Sunroof นะครับ เลขไมล์เพียง 40,000 โลเท่านั้นนะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,199 บาท เครดิตดี ใช้เงินออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูรอบคันและภายในกันครับ ส่วนด้านข้างรถนะครับ ตัวรถจะเป็นสีแดงฉ่ำนะครับ หรือสีแดงเลือดหมูนั่นเอง ส่วนชุดแต่งรอบคันนะครับ ตัดดำทำให้ดูดุและเข้มขึ้นนะครับ หลังคาจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นซันรูฟนะครับ สีดำตัดดูโฉบเฉี่ยวสี สวยงามมากๆเลยตัวนี้ ส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟนะครับ ไฟจะเป็นไฟเดิมโรงงานนะครับ ใสๆเลย ไม่เคยแตกไม่เคยร้าวไม่เคยเปลี่ยน ไฟยังคงเป็นไฮโดรเจนนะครับ ยังไม่เป็น LED นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในของตัวแฮชแบ็กหรือว่า ห้องสัมภาระนะครับ ด้านหลังจะค่อนข้างกว้างนะครับ เบาะจะสามารถพับได้ เผื่อว่าจะเดินทางไกลขนของไม่พอ เราก็สามารถพับเข้าไปได้นะครับผม ส่วนชุดแต่งนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีสปอยเลอร์มาให้นะครับผม ด้านข้างรอบล่างเนี่ยจะมีสปอยเลอร์รอบคันเหมือนกันนะครับ สีตัวรถเนี่ยสีได้เดิมทั้งคันเลยสีศูนย์นะครับ สังเกตที่สีทั้งหมด 3 ชิ้น 4 ชิ้นตรงนี้นะครับ จะเป็นสีเดิมโรงงาน 100% นะครับผม ถ้าไม่มั่นใจมาดูด้วยตัวเองได้หรือจะเข้าศูนย์เช็คก็ได้นะครับ ทางเรายินดีทุกประการเลย ต่อไปเรามาดูภายในนะครับ ภายในเนี่ยจะได้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ค่อนข้างดุทีเดียวนะครับ คอนโซลดำเบาะดำนะครับ หุ้มหนังมาแล้วแต่โรงงานนะครับ แอร์แบ็กได้ 2 ใบนะครับ ตรงผู้นั่งหน้า 1 ใบ แล้วก็คนขับ 1 ใบ จอนะครับ จอได้ตัว touch screen นะครับ ตัวนี้มี navigator และสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผม เกียร์นะครับ เกียร์อาจจะแตกต่างจากแบรนด์อื่น แต่ว่าเขาทำมาเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเองนะครับ เลขไมล์นะครับ วิ่งน้อยมากๆทีเดียวเลย วิ่งเพียง 40,000 โลเท่านั้นนะครับผมพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พวงมาลัยสามารถควบคุม multifunction เปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้ทำออกมาค่อนข้างดีเลยในเรื่องของดีไซน์นะครับ หลังคานะครับ หลังคาตัวนี้จะเป็นตัวซันรูฟนะครับ ถ้ากดปุ่มตรงนี้เนี่ยซันรูฟก็จะออกมาอัตโนมัติเลย สามารถกดเปิดปิดได้ค่อนข้างเท่ทีเดียวในรถที่ราคาไม่เกิน 300,000 ผ่อนถูกๆออกรถพันเดียวแล้วก็มีซันรูฟให้ด้วยตรงนี้ ต่อไปมาดูห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่าครับ ก็มาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ถึงแม้ว่า body รถหรือรูปทรงรถเนี่ยจะดูป้อมๆ เล็กๆ แคบๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัวผมจะดูใหญ่ก็เหอะ แต่พอเข้ามานั่งจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ เข่าผมไม่ติดผมสูงประมาณ 190 ได้นะครับ ไม่ติดเลยหัวนะครับ ขาดูช่วงขานะครับ ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างแบบ เล็กกระทัดรัดต่อ family แล้วก็ไม่อึดอัดนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับรถ MG รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างที่ได้นำเสนอไปเมื่อกี้นะครับ ยังไงถ้าทุกคนสนใจนะครับ ฝาก ติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 279,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,199 บาท เครดิตดีออกรถเพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับ ยังไงฝากทุกคนไว้ด้วย ราคาเหมาะสมกว่าโปรโมชั่นแน่นอนและที่สำคัญนะครับผม ถูกและดีมีที่เราที่เดียวที่คาร์แอ็คชั่นบางบอนนะครับ เอกชัย 121 สำหรับใครที่ต้องการรุ่นอื่นๆ สอบถามเข้ามาได้ หรือติดตามพวกเราได้จากช่องทางนี้นะครับผม ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
On we'll go.